เนี่ยได้กระเป๋าตังค์อย่างเงี้ย อ่า it's no good อ่า
စနေဟာ
อ่า
ဟုတ်လို့ လို့
อ่าโอเค อ่าโอเค How much? How much?
ဒါဟိုဟာထောင်းနေ
How much? นี่อันนี้โอเคอยู่
ဒါလည်းနှစ်ထောင်နှစ်ထောင်နှစ်ထောင်
ให้เขากดเครื่องคิดเลข ให้เขากดเครื่องคิดเลข <laughs> อ่าโอเค so cheap สองพันเอง อืม สองพัน ไอ้นี่เอ่อ
ရောင်ရောင်ကလာ
อ๋อโอเค อ๋อ โอเค This one, this one, this one.
ဒါအချီ
โอ้ too big.
ဒါလေးကောင်းတယ်ချီ
อ่าอ่า yeah. ฮะโอเค
အဲ့နော်
อ่ะ yeah ต้องการสองอัน โอเค four four thousand สี่สิบบาทเอง อ่า ก็ให้ it's okay อ่า ให้ไปห้าพัน No, hello, I need two
နှစ်ထု
two yes อ่า yes นี่เอานี้ เอาไว้ใช้ พอกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์อันนี้มันพังแล้ว อืม ใช้ไม่ค่อยได้ โอเค thank you. อืม ครับ